นั่งสาย 84 ที่เขียนว่ามาถึงวัดไร่ขิงนะครับ ก็จะมาถึงที่นี่เลยนะครับ นั่งจาก ตลาดบางแคนะครับผม ก็มาค่อนข้างทรหดนิดนึงแต่ต้องมาเช้าหน่อยนะครับ ตลาดนี้ก็เป็น มือสองนะครับ ของเก่าพระเครื่องอ๋อสวัสดีครับ <laughs> อ๋อสวัสดีครับถ่ายได้ไหมครับ อ๋อมีพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ รับชมทาง YouTube นะครับ <laughs> นะครับบางพ่อค้าก็ใจดีนะครับ คือให้ถ่ายคลิปได้นะครับ ส่วนมากแผงพระเขาจะไม่ค่อย อนุญาตให้เราถ่ายคลิปนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เขาอาจจะเป็น หวงส่วนตัวของเขาเนี่ยนะครับ คือแผงพระที่นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือเข้ามาด้านหน้านี่คือ จะเป็นแผงพระนะครับ ทางนี้ ขายความศรัทธานะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ผมแล้วก็เป็น อ๋อครับ สวัสดีครับ <laughs> นะครับ FC เยอะตลาดนี้ นะเนี่ยผมกำลังพูดว่าคือแผงพระก็จะขายประมาณ เขาเรียกอะไรขายความศรัทธานะครับผม นี่ ก็จะมาเลือก ส่องเลือกดูกันอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดพระนะครับ ผมไม่ถ่ายใกล้แล้วกันนะครับ ถ่ายไกลๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเดินไป ด้านในนะครับ มือสองก็ส่วนมากก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดเช้านะ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ เป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับ ผมจะเดินตรงส่วนไหนก่อนดี นี่ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อุปกรณ์ รถยนต์เครื่องตัดหญ้านะ อันนี้ก็เป็นพวก หม้อ ถ้วยชามต่างๆนะครับ เสื้อมือสองนะครับ เดี๋ยว ครับ คือขายทุกอย่างนี่หว่าอันนี้ร้านนี้นะ โอ้ บอกไม่ถูกเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ พวกอุปกรณ์การเกษตรก็มีนะครับ มอเตอร์ หลอดไฟโคมไฟนะครับ คือตลาดนี้มันจะรวมๆกันนะครับ มีทั้งเสื้อผ้านะครับ ฝั่งโน้นก็เป็น เสื้อผ้ามือสองนะเยอะนะครับ แล้วก็อะไรพวก เครื่องมือช่างนะครับ คือทุกตลาดจะต้องมีอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ มีทั้งมือเก่ามือใหม่มือหนึ่งอันนี้รู้สึกจะเป็นมือหนึ่งหรือเปล่า นู่นฝั่งนู้นนะ ตลาดนี้ก็อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เยอะ นะครับก็ ผมว่าถ้าท่านอยู่ทางเขตนครปฐมเนี่ย อะไหล่รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ มีอะไรบ้างอะท่อ header นะครับ ถังน้ำมันก็มีนะ ฝั่งโน้นอะเยอะเลย เป็น อะไหล่มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ นี่ พระบูชาก็มีนะ เอา ขึ้นว่าอะไรวะ บ้าไปโดนอะไรวะ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้มาเน้นทางอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ด้านหลังนะครับ มาทุกครั้งผมจะเดินด้านหน้าก่อนนะวันนี้เดินเข้าข้างในเลย ไปเดินดูนี่ อยากให้รู้ว่ามันมีเยอะมากเลย นี่ ก็เป็นพวกโช้ค ล้อนะครับ อะไรมั่งอ่ะพวกช่างเขาน่าจะรู้อ่ะ นี่เลย ถ้าหาเกี่ยวกับ อุปกรณ์ ขอโทษครับ โช้ครถมอเตอร์ไซค์นะครับท่อ header นะครับนี่ โอ้เยอะนะตรงนี้เยอะเยอะ ตลาดวันนี้คึกคักนะครับคึกคักมากเลยช่วงเช้านะก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแต่สายๆก็ไม่แน่ รถถักพระยังมีเลยนะ สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมกลัวเพลงลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรหรอกนี่ ซื้ออะไรกันเดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะครับ อ๋อเป็นพวกปลั๊กไฟนะครับอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับผม นะ วันนี้เราเดินดูด้านในก่อนเลยนะครับจริงๆแล้วผมจะต้องเดินด้านนอกก่อนนะครับ อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นพวกครีมพวกตะไบนะครับ มีดเก่านะ นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์การเกษตรนะครับพวก หัวฉีด พ่นยา พวกอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่ง พัดลมเล็ก แบตเตอรี่ โอเคไปเดินฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นริมนอกนะ ด้านในก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับก็10 บาท20 บาทก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้ร้านนี้ เป็นแอมรถ เป็น power รถนะครับรถยนต์นะ จอ โอเคครับเราเดินเข้าข้างในนะครับ ครับผมนี่ก็เป็น อีกด้านในนะครับส่วนหนึ่ง คนก็จะมาเดินทั้งฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งขายของแบกับพื้นแล้วก็ ของเก่าของเหมือนตลาดของถมนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดของกินนะครับก็คือเป็นตลาดของใช้ ของสดนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนี่ เป็นตุ๊กตา มือสองนะครับ นี่เสื้อผ้าก็150 80นะครับก็ยังถือว่าแพงอยู่นะ นี่อันนี้20 บาทนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนกลางนะครับส่วนตรงกลางเลย ผมจะไม่เดินเข้าไปแล้วกันนะครับ เดินมุมนี้แล้วกันนะ ก็เดินตลาด หน้าร้อนก็ทำใจนิดนึงนะครับก็ อากาศก็ร้อนอบอ้าวพอสมควรนะครับผมเดินนี่เหงื่อซกเลย โอเคเดี๋ยวผมเดินด้านนอกแล้วกัน นี่ครับ หูฟัง เครื่องเสียงนะครับ 2.1 ลำโพงล้อลากนะครับ ยี่ห้อก็ ตลาดทั่วไปนะครับผมไม่ ลำโพงบลูทูธนะครับ ฟังนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆเขามีอะไรเข้ามาขายหมดอะเนี่ยดูดิ มาลือมาค้นเอา
พรรคเพื่อไทยขอเสนอผู้สมัครสสนครปฐมเขต 6
ลำโพงบลูทูธก็มีนะครับ
เบอร์ 9 เบอร์ 9 เลือกเพื่อไทยปริญญาตรีสตาร์ทเงินเดือน
อันนี้มันเป็นอะไร เครื่องวัดอะไรสักอย่างนะผมไม่ค่อยรู้จักนะครับ รู้สึกเห็นมีกล้องถ่ายรูปด้านนั้นนะเดี๋ยวดูก่อน มีพัดลมนะครับพัดลมเก่า <laughs> ตั้งแต่รุ่นไหนวะเนี่ย <laughs> อันนี้เก่าจริงนะ โอ้แล้วกล้องถ่ายรูปนะครับ โอ้โห เก่ากึกเลย นั่นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ10 บาทนะครับนี่10 บาท 20 บาทนะครับ ก็เป็นเสื้อมือสองนะครับผมนี่ ตัวละ20 บาทนะครับ ตัวละ5 บาทก็มีนะครับ5 บาท กางเกงก็20นะครับเห็นไหม20 บาทโอ้ถูกมากเลยนะ เนี่ยครับตลาดวัดไร่ขิงนะครับ เสื้อผ้ากางเกงนะครับนี่ ผ้าใหม่นะครับ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ้าใหม่นะไม่ใช่ว่าเก่านะ เนี่ย20 บาทนะครับผม เอ๊ะผมว่ามันยัง ก็ถือว่ามันเกรดก็ยัง ผ้าก็ยังใหม่อยู่นะครับ ในเกรด20 บาทนะครับนี่ คนเลือกเยอะเลยนะครับร้านนี้20 บาททั้งร้านเลยมั้งเนี่ย เสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยดูดิเสื้อแขนยาวอย่างเงี้ย เนี่ยครับมีเงิน20 บาทก็สามารถซื้อเสื้อได้1ตัวนะครับ ผ้ามันก็โอเคอยู่นะ ก็สวยอยู่นะผมว่านะครับอันนี้20 บาทนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อ20 บาทนะครับ ครับผมนี่ก็ เสื้อกางเกงนะครับ เกรด20 บาทนะครับนี่ ถูกมากเลยนะ มีเงิน20 บาทก็ซื้อได้เลยนะครับ ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับผม อันนี้ก็เป็น เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ส่วนมากตลาดนี้เครื่องเสียงก็ไม่ค่อยเยอะนะ มีพวกแอมรถยนต์แล้วก็ลำโพงรถยนต์นิดหน่อยนะครับ มีไม่มากนะครับ นี่เป็นร้านหนึ่งที่อยู่ในนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกรองเท้านะครับ เสื้อผ้าแล้วก็ของเก่านะครับ เสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมไปเดินข้างในอีกนิดนึง รองเท้าเก่าเท้าหนังร้อยเดียว
อดีตสสจังหวัดนครปฐมเคยสร้างผลงานให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมมาแล้วมากมายมีความเข้าใจการบริหารงานเป็นอย่างดีพร้อมแก้ไขปัญหา
ถ้วยโถโอชามนะครับ เครื่องมือช่าง ขออภัยนะครับเสียงดังเนื่องจากเขามาหาเสียงกันแถวๆนี้ครับ อ๋อ เรียกว่าเขาลุมอะไรเขาลุมดูพระนะครับ ขายพระนะครับคือขายความศรัทธานะครับผมนี่ คนก็เยอะอยู่นะครับฝั่งนี้นะ ลื้อกันอย่างนี้เลยดีกว่า เสื้อผ้ามือสองนะครับ ฝั่งนี้นะฝั่งริมเนี่ย20 บาทก็มีนะครับ30 40นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ เดินเข้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นพวก รองเท้ามือสองนะครับ ไม่รู้คู่เท่าไหร่นะ เท้ามือสองเสื้อผ้ามือสองนะครับ คนที่เขาชอบซื้อตลาดแนวนี้ก็มากันเยอะๆนะ คือมันเป็นวันหยุดด้วยนะครับวันอาทิตย์นะครับ ตลาดนี้ก็มีตั้งแต่ เช้ามืดนะครับ จนถึงประมาณสักบ่ายๆนะครับ ก็จะ เก็บไปนะครับ ผมเห็นเท่าที่เห็นในส่วนหนึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เสื้อผ้ามือสองใน10 บาท20 บาท เอ๊ะทางนี้เขาลุมอะไรกันเดี๋ยวไปดูนิดนึง เป็นอะไรเนี่ย ของใหม่มั้งเนี่ย มันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะน่าจะเป็น อุปกรณ์ไอทีอ๋อหูฟังนะครับ นี่ไงร้านเครื่องเสียงเราก็มีอยู่ แต่ก็มีไม่มากนะครับ
ไหลก็ให้เขาอุ้มมือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียน สิ่งที่สงวนไว้รอ วันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนที่พี่ห่วงพี่ย้ำความงามเขาลมลูกลา
นะครับก็เป็นลำโพงเก่าพวก เขาเรียกอะไร มินิคอมโปนะครับ ไอว่านะครับ JAJ นะครับผม ลำโพงเก่าก็มีบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ ลำโพงบ้านนะครับ อันนี้ก็เก่าจริงๆนะเนี่ย ครับ เดินต่อไปนะครับก็ ตลาดนี้ก็ถือว่า ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ไม่ใช่ตลาดใหญ่นะครับตลาด ขนาดกลางๆนะครับก็ไม่ค่อย ของไม่ค่อยเยอะเหมือนตลาดที่แบบผมไปนะครับตลาดบางตลาดนี่ของเยอะกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดเช้านะครับที่ทุกคนจะต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะมาตลาดนี้นะครับ ของเก่าของสะสมของมือสองเสื้อผ้ามือสองที่นี่เยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะ เครื่องมือช่างก็มีบ้างนะครับแต่ตู้ลำโพงนี่ก็คือ น่าจะน้อยนะครับน่าจะน้อยต้องบอกว่าน้อยเลยล่ะ เนี่ยมาเจอคนดังอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาคอนเทนต์ตอน
<laughs> ตลาดน้อยตลอดเลยมาที่ไร ตลาดเบาบาง
มองกล้องหน่อย
<laughs> เราไม่อยากมองกล้องเท่าไหร่ก็ไม่อยากออกกล้อง ตลาดเช้าก็ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้นะครับ นี่นะครับก็โดยรวมนะครับก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มาที่ตลาดนี้นะครับ ผมจะถ่ายแต่เสื้อผ้ามือสองให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย คือมาทั้งทีแบบค่อนข้างผิดหวังนิดนึงคือของไม่ค่อยเยอะนะมีแต่เสื้อผ้าจะเยอะซะมากกว่านะครับ แม่ค้าบอกให้ถ่ายหน่อย ขายอะไรครับนี่ขายอะไร15 บาทนะครับ <laughs> ขายอะไรเอ่ย
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าเหรอมาเฉพาะวันอาทิตย์เหรอครับ
ค่ะ
วันอื่นมันมีไหมตลาดเนี้ย
อ๋อหนูไม่รู้ค่ะพอดีหนูมาใหม
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อ
่
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมก็ตลาดมือสองตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับวัดไร่ขิงผมมาวันอาทิตย์นะครับ